มียังไงบ้างครับ
ปกติครับก็ไม่โตเหมือนกันครับ
อ๋อก็ยังมีคนมาใช้บริการแบบปกติอยู่เลยใช่ไหม
มีหน่อยลงมั่ง
ครับ
แต่ในวันครับ
ก็แล้วแต่วันนะ
ก็น่าจะลอยลงครับก็ไม่ได้สังเกตครับ
มา
มาซื้อครับ
มาซื้อ
อ๋อมาซื้อนะ
นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะเข้าไปซื้อครึ่งโลเท่าไหร่
ร้อยแปดเออร้อยเจ็ดรู้สึกว่าร้อยแปดร้อยแปด
พี่เท่าไหร่แล้ว สามสองศูนย์ห้าศูนย์เนาะ เพิ่มเต็มไหมลูกค้า
ค่ะไม่ไม่หกพัน
เอาหกพันก็หมื่นสองเนาะ ลูกค้า อันนี้ดอกสามสี่ห้าห้าพันห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนูไม่เอาแบงค์ย่อยนะลูกค้าเอาเป็นยี่สิบบาทค่ะ
มาขายหรือว่าอะไรยังไงครับ
ไม่ค่ะมาตั้งตัว
เอาเอามาวางไว้ก่อนฝากไว้ก่อนใช่ไหมครับ
แปดเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไม่เอาบัตร น้องกันขอตังค์ห้าพันเก้าสี่สิบ
พี่คะ พรุ่งนี้น้องมันมันค่อยทิ้ง
ประมาณสิบสิบสิบห้า เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ
วันศุกร์ทองมันจะลงอีกไหมหรือมันจะขึ้นหลัง
เออตอนนี้เหรอ
ขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมตอนนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะ จ้า ว่าไงคะ พี่ไม่ได้ยินเสียง
ซองนี้ไปไหนแล้วเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวดูให้นะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว ค่ะสวัสดีค่ะ บินหนูให้พี่เลยหนู
ให้แล้วให้แล้ว พี่แหละบอก
ให้ พี่ให้หนูแล้วนะ อ่า
นี่นี่
อันไหนอันนี้
อันตรงกลางนู่นไง
นี่ อ๋อถ้าข้อมือน้องเล็กน้องต้องใส่แบบนี้
ชอบที่มันฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
อ่าชอบตุ้งติ้งเหรอเนี่ยก็คือใส่ได้
อันนี้กี่เซนคะ
น่าจะประมาณสิบห้าจุดห้า เนี่ยใส่ค่อยๆอ่ะ อันนี้อันนี้ก็ได้ค่ะ
พี่แล้วถ้า อาจารย์เดี๋ยวสมมติน้องจะมาเพิ่มหนูว่า
มากเลยเนาะ
อืมอืม
เสร็จแล้วค่ะ
ครับก็คือประเด็นของน้ำมันนะครับ วันนี้ครับมันไม่ได้เป็นเฉพาะสำหรับประเทศไทย นะครับเหตุ สาเหตุของการทำสงครามระหว่างประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนนะครับนะฮะมันคือสาเหตุที่ทำให้น้ำมันเนี่ยครับ มีราคาแพงทั้งโลกนะครับ เนื่องจาก ราคาน้ำมันที่มันขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ เกิดความเดือดร้อนกับ ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ